ครับ สวัสดีครับ หมอฟู่นะครับ ศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทางประจำ Medivine Clinic นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยก่อนจะเข้าเรื่องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Medivine Channel ทางทุกๆช่องทางด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ แล้วก็สาระความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับเรื่องของความงาม เกี่ยวกับศัลยกรรมต่างๆนะครับ และก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยครับ ครับก็จากที่เราเห็นตามโฆษณาของคลินิกต่างๆนะครับ เราก็จะสังเกตเห็นได้ว่ามันจะมีเทรนด์ ของการทำจมูกลักษณะหนึ่งก็คือมีการพุ่งมีการโด่งเสริมโด่งพุ่งนะครับ ซึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราจะมาคุยกันว่าการเสริมจมูกที่มันโด่งๆพุ่งๆเนี่ยมันจะ มีความเสี่ยงยังไงบ้างนะครับ และเราจะทำยังไงให้มันปลอดภัยที่สุด นะครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ การเสริมจมูกแบบธรรมดานะครับ ทั่วๆไปก็คือเสริมแบบปิด แล้วก็เสริมด้วยซิลิโคนเพียงอย่างเดียว โดยให้มันพุ่งหรือโด่งมากๆเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่ศัลยแพทย์ทุกคนเราควรจะหลีกเลี่ยงอยู่แล้วนะครับ สาเหตุที่เราควรจะหลีกเลี่ยงเพราะว่าในระยะสั้นเนี่ยคนไข้เขาจะดูสวยก็จริงนะครับ แต่ในระยะยาวเนี่ยนะครับเกิดปัญหาแทบทุกรายเลยนะครับ สาเหตุที่เกิดปัญหาเนี่ยมันก็เพราะว่าในกรณีที่เราเสริมด้วยซิลิโคนตั้งแต่จมูกสันจมูกไปจนถึงปลายจมูกนะครับ ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในคนที่โครงสร้างกระดูกอ่อนเนี่ยเขาไม่ได้แข็งแรงนะครับ ตัวซิลิโคนก็จะดันผิวหนังทำให้ผิวหนังด้านบนบางลงเรื่อยๆนะครับ และจบลงด้วยการทะลุในที่สุดนะครับ แต่ในคนที่มีเนื้อมากขึ้นหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่แล้วซิลิโคนก็จะกดลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะทำให้ตัวกระดูกอ่อนเนี่ยผิดรูปนะครับ แล้วก็ตัวซิลิโคนเนี่ยมันก็จะเบี้ยวเอียงนะครับ เกิดปัญหาในที่สุดนะครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาแก้แทบทุกรายนะครับ บางครั้งนะครับถึงแม้จะมีการ ลองตรงบริเวณปลายจมูกนะครับ หรือบริเวณหัวของซิลิโคนด้วย เนื้อเยื่อเทียมก็ดี เนื้อเยื่อตัวเองก็ดี หรือจะลองด้วยกระดูกอ่อนหลังหูก็ดีนะครับ พวกนี้ มันไม่ได้ลดโอกาสที่จะทำให้ตัวซิลิโคนมันทะลุได้นะครับ ถ้าเราเสริมให้มันโด่งมากเกินไปนะครับ สาเหตุผมเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อเหล่านี้ที่เราลองตรงปลายไว้เนี่ยเราหวังว่ามันจะมี ชีวิตอยู่นะครับทำให้ผิวหนังตรงนั้นมันหนาขึ้นแล้วป้องกันการทะลุได้นะครับ ทีนี้มันจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง มันก็ต้องได้รับเลือดได้รับสารอาหารจากบริเวณเนื้อเยื่อส่วนปลาย ของผิวหนังบริเวณนั้นถูกไหมครับ ทีนี้เสริมให้มันสูงหรือโด่งมากเกินไปนะครับ ผิวหนังบริเวณนั้นน่ะมันจะค่อนข้างตึงเลยนะครับ เส้นเลือดที่จะมาเลี้ยงผิวหนังบริเวณนั้นมันก็จะตีบนะครับ บริเวณผิวหนังบริเวณนั้นมันก็จะเลือดมาเลี้ยงน้อยสารอาหารน้อยถูกไหมครับ เนื้อเยื่อที่เราปลูกถ่ายไว้มันก็จะบางลง มันก็จะไม่ติดนะครับ สุดท้ายเนี่ยมันก็จะสลายหายไปหมดเหลือแค่ซิลิโคนกับเนื้อเยื่อผิวหนัง และผิวหนังก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆเหมือนที่ผมบอกไว้นะครับแล้วมันก็จะลงท้ายด้วยการทะลุในที่สุดครับ การเสริมจมูกให้มันพุ่งหรือโด่งมากๆด้วยวิธี การผ่าตัดแบบเปิดนะครับหรือ Open Technique เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงหรือมีปัญหาเนี่ยน้อยกว่าการผ่าตัดแบบปิดหรือว่าใส่ซิลิโคนธรรมดาแน่ๆนะครับ สาเหตุที่เกิดแบบนั้นก็คือตรงส่วนปลายหรือการทำให้มันพุ่งโด่งของเราเนี่ยนะครับมันเป็นการแก้ไขที่โครงสร้าง โดยการเสริมกระดูกอ่อนให้แข็งแรงนะครับให้โครงสร้างแข็งแรงแล้วก็ยืดให้มันพุ่งให้มันโด่งนะครับแล้วก็เสริมตรงปลายด้วยกระดูกอ่อนล้วนๆนะครับการที่จะเกิดการทะลุหรือว่าเกิดการผิวหนังบางลงนะครับมันก็จะเกิดปัญหาน้อยลงในเรื่องนี้นะครับก็ยังไงก็ตามนะครับ การผ่าตัดเสริมจมูกให้มันพุ่งโด่งโด่งมากๆโดยวิธีการ ผ่าตัดแบบเปิดหรือ Open Technique เนี่ยมันก็จะมีข้อควรระวังเหมือนกันนะครับมันมีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะเกิดปัญหาได้ถ้าเรามีการประเมินหรือว่า แพทย์ผู้ผ่าตัดไม่ได้มีความชำนาญมากนะครับ การประเมินคนไข้เนี่ยต้องมีการประเมินให้ดีนะครับทั้งเรื่องของความแข็งแรงของตัวกระดูกอ่อนของ จมูกนะครับแล้วก็เรื่องของความยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับ ในกรณีที่ความแข็งแรงของโครงสร้างจมูกเนี่ยแข็งแรงไม่พอนะครับ หรือความยืดหยุ่นของผิวหนังเนี่ยมันยืดได้ไม่ดีนะครับมีความแข็งที่อาจจะเกิดจากการผ่าตัดเสริมจมูกมาก่อนนะครับทำให้มีการอักเสบมีการแข็งมีผังผืดเกิดขึ้นนะครับผิวหนังมันก็จะยืดได้ไม่ดีนะครับการเสริมจมูกให้มันโด่งมากเกินไปนะครับผิวหนังที่ยืดได้ไม่ดีมันก็จะกดโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงนั้นให้มันหรือแข็งแรงไม่พอนั้นให้มันเอียงหรือก็เบี้ยวได้นะครับเกิดปัญหาได้ในอนาคตเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นในการเสริมจมูกแบบเปิดเนี่ยนะครับจะทำให้มันพุ่งโด่งมากๆเนี่ยหนึ่งโครงสร้างต้องแข็งแรงนะครับโดยทั่วไปการใช้กระดูกอ่อนหลังหูหรือกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้โครงสร้างนี่มันแข็งแรงมากได้นะครับอาจจะต้องใช้กระดูกอ่อนซี่โครงนะครับมาใช้เพราะกระดูกอ่อนซี่โครงเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงของมันอยู่พอสมควรนะครับ ซึ่งจะคงโครงสร้างไว้ได้ดีมากกว่ากระดูกอ่อนหลังหูหรือกระดูกอ่อนผนังกั้นจมูกเพียงอย่างเดียวนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ ความยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับในกรณีที่ผิวหนังเนี่ยมันยืดหยุ่นได้ไม่มากจากการผ่าตัดมาก่อนนะครับเราก็ต้องสลายผังผืดให้ดีนะครับใช้เทคนิคอาจจะต้องเลาะโพรงของจมูกให้มันกว้างมากขึ้นอีกหน่อยเพื่อที่จะทำให้ผิวหนังเนี่ยมันยืดได้มากขึ้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ สุดท้ายมันก็จะมีข้อจำกัดในเรื่องของการยืดของผิวหนังนั่นแหละครับนะครับ ผิวหนังของคนเราเนี่ยมันไม่ได้เหมือนลูกโป่งที่จะยืดออกไปแล้วยืดสุดๆแล้วมันแตกได้ ผิวหนังของคนเราถ้ามันยืดสุดๆมันก็จะไม่ยืดแล้ว มันก็จะตึงแล้วมันก็จะกดโครงสร้างด้านล่างลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะ ผ่าตัดให้จมูกพุ่งพุ่งพุ่งไปดาวอังคารหรือไปไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าสาเหตุคือพอผิวหนังมันยืดสุดละ เวลาเราเย็บปิดเราจะเย็บไม่ได้นะครับ หรือถ้าเราเย็บปิดได้ โครงสร้างข้างล่างที่มันอาจจะแข็งแรงไม่พอ หรือถึงแม้มันจะแข็งแรงพอละ มันก็มีโอกาสที่จะเบี้ยวได้ เพราะว่าแรงกดมันเยอะกว่านะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ในการเสริมจมูกให้มันพุ่งโด่งมากๆนะครับ มันก็ต้องมีสิ่งที่เราต้องคำนึงถึงเสมอนะครับ ก็คือเรื่องของสัดส่วนของใบหน้าของเรานะครับ เพราะว่าการเสริมให้มันพุ่งโด่งมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะสำหรับคนทุกคนนะครับ เหมาะสำหรับคนที่พอจะมีหน้าผากหรือมีคางที่รับกับจมูกที่มันโด่งนั้นๆอยู่แล้วนะครับ ในกรณีที่หน้าผากตัดลาดหรือคางสั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการเสริมหน้าผากหรือเสริมคางให้เข้ากับทรงจมูกที่เราทำมาด้วยนะครับ ถึงจะได้รูปทรงของใบหน้าหรือรูปทรงของจมูกที่มันดูเข้ากันแล้วก็ดูสวยงามนะครับ ก็สรุปนะครับ ถ้าเราต้องการให้ได้ทรงจมูก ที่มันพุ่งหรือโด่งมากๆ แล้วก็ปัญหาน้อยนะครับ เราต้องหลีกเลี่ยงการผ่าตัดแบบปิดนะครับ ก็คือเราจะไม่ใส่ซิลิโคนเพียงอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าปัญหามันเยอะมากๆเลยนะครับ ดังที่กล่าวไปตอนต้นนะครับ เราก็ต้องเปลี่ยนมาเลือกเป็นวิธีการผ่าตัดแบบเปิดนะครับ โดยต้องเลือกทำอยู่ภายใต้การดูแลของคุณหมอหรือแพทย์ที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันต้องมีการประเมินโครงสร้างของจมูก ประเมินลักษณะการยืดหยุ่นของผิวหนังนะครับ ประเมินสัดส่วนของใบหน้านะครับ ให้มันมีความเหมาะสมนะครับ มีปัญหาน้อยแล้วก็ สามารถที่จะคงสภาพหรือสวยได้ในระยะยาวนะครับ การผ่าตัดที่มันโอเวอร์มากๆ เช่นมีการพุ่งหรือโด่งมากๆ หรือ ใหญ่มากๆของอวัยวะนั้นนะครับ โดยที่มันไม่รับกับสรีระของเรานะครับ สุดท้ายเนี่ยในระยะยาวเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาต่างๆได้ทั้งนั้นนะครับ ครับ ก็ ถ้าใครยังมีปัญหาหรือข้อสงสัยต่างๆ หรือมีข้อเสนอแนะต่างๆนะครับ สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ หรือถ้า ใครอยากจะปรึกษานะครับ เรื่องของจมูกหรือเรื่องของความสวยงามอื่นๆนะครับ สามารถนัดเข้ามาตรวจกับผมได้โดยตรงกับ LINE ของคลินิกได้เลยนะครับ ครับ ในวันนี้ผมขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ